จะมาแนะแนวทางในการโอนเงินกลับเมืองไทยนะครับ โดยใช้แอป Banking Mobile แต่ตรงนี้มันจะเป็นการเกิดเหตุการณ์ที่โอนเงินจากต่างประเทศแล้ว แต่เงินที่เมืองไทยเงินไม่เข้านะครับ จะมาบอกรายละเอียดในการแก้ปัญหาในการติดตามเงินคืนนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนใน YouTube นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการโอนเงินจากต่างประเทศไปเมืองไทยนะครับ เอ่อคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่โอนตังแบบ กลับเมืองไทยแล้วที่เมืองไทยไม่สามารถ รับเงินได้นะครับ จะเป็นการแนะแนวแล้วก็บอกวิธีการในการแก้ปัญหานะครับ เพื่อนๆบางคนใน YouTube บางคนก็อาจจะ ยังไม่เคยเจอกับตัวเองนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่า สาเหตุเป็นยังไงปัญหาเป็นยังไง แล้วก็ เราถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าปัญหานี้ผมก็เพิ่งจะเจอนะครับ โอนตังมาก็เกือบประมาณจะปีแล้ว เพิ่งจะมาเจอกับตัวเองภายในอาทิตย์นี้นี่ครับ คือว่า ปัญหามันมีอยู่ว่า เราใช้ โทรศัพท์ในแอป เอ่อ Banking Mobile ของธนาคารต่างประเทศ เพื่อที่จะโอนเงินจากต่างประเทศกลับไปที่เมืองไทย แต่ ที่เมืองไทย ไม่สามารถรับเงินได้ แต่ที่ เอ่อ Mobile Banking โอนสำเร็จแล้ว ปัญหาตรงนี้ เราจะแก้ยังไง เราจะทำยังไง เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีหลักฐานอยู่ว่าเราจะต้องตามเงินเรายังไง แต่ผมจะมาเสียความรู้สึก อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เงินที่เราโอนไป มันไม่มีการแจ้งเตือนจากธนาคาร ต้นทางที่ต่างประเทศ ว่ามีปัญหาอะไรเน็ตล่ม หรือว่าปัญหาการล่าช้าหรือว่าปัญหาอะไรเขาจะไม่แจ้งมาที่เรานะครับ ส่วนที่เมืองไทยเขาก็จะไม่แจ้งเหมือนกัน ก็จะเงียบไปเลย จะไม่มีการบอกว่าโอนเงินไม่เข้า หรือว่าโอนเงินมีปัญหาโอนเงินไม่สำเร็จหรือว่าอะไรจะไม่มีไม่มีการแจ้งเตือนเลยนะครับ เราจะต้อง เอ่อ หาข้อมูลด้วยตัวเราเองนะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกเราก็ ต้องโทรไปที่แบงก์ไทย แบงก์ที่เราฝาก ฝากปลายทางไปให้ อย่างถ้าเราไม่รู้จักเบอร์เบอร์โทรของแบงก์ที่เรา เอ่อโอนเงินไป เราก็สามารถ search ใน เอ่อ Google ว่า แบงก์ที่เราโอนไป call center เป็นเบอร์อะไรนะครับ แล้วเราก็ มา ที่ call center ก็ต้องฝ่ายถามฝ่าย call center นะครับว่าเราได้โอนเงินจากต่างประเทศไป แต่ที่เมืองไทยไม่ไม่สามารถรับเงินได้ หรือว่าเงินไม่เข้าที่เมืองไทย เราจะต้องทำยังไง แล้ว call center เขาจะแนะนำให้เราไปที่ไลฟ์ไลฟ์ของธนาคารนะครับ เพื่อที่จะสามารถส่งข้อมูลเอ่อเกี่ยวกับการโอนเงินระหว่างประเทศไปที่นั่นนะครับ อย่างเอ่อถ้าเราโอนที่ต่างประเทศเขาจะส่งข้อความโอนสำเร็จแล้วมาที่เป็นข้อความมือถือนะครับ แล้วก็ไปอีกข้อความที่เมล แล้วก็ทาง call center ของธนาคารเมืองไทยก็จะบอกให้เราไปขอ แอล เอ็ม บี หนึ่งศูนย์สาม เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการโอนเงินระหว่างประเทศ เพื่อที่จะส่งข้อมูลตัวนี้ไปให้กับธนาคารที่ไทย ธนาคารที่ไทยจะได้ตามข้อมูลให้กับเราว่าเราได้มีหลักฐานการโอนเงิน ไอ้ขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะรอประมาณสักห้าวันนะครับ เงินที่โอนไปไทยมันตกค้าง เขาก็จะโอนกลับมาที่สิงคโปร์นะครับ แล้วประมาณสักห้าวันเงินจะโอนกลับมาที่สิงคโปร์ แล้วก็เราต้องไปเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ เพราะว่าเขาจะโอนมาเป็นเงินบาท เราต้องไปให้ธนาคารที่เราเปิดอะที่สิงคโปร์ให้เขาแก้เป็นเงินสิงคโปร์มันถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ อย่างอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยคือว่าเขาโอนกลับมา ตอนแรกโอนไปพันเจ็ดถ้าโอนกลับมาก็จะเหลือพันหกแปดสิบอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่าเงินมันหายไปไหนเขาก็จะบอกว่าเงินเงินที่เราโอนไปน่ะ ค่าเงินมันจะขึ้นขึ้นลงลง ตอนที่เราเขาโอนกลับมาค่าเงินมันจะลงนะครับ เขาก็จะโดนหักไปประมาณแปดสิบเหรียญ ส่วนพอเงินมาถึงที่กลับมาที่สิงคโปร์แล้ว เราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นสกุลเงินถึงจะสามารถกดใน เอ ที เอ็ม ได้ แล้วก็สามารถโอนได้นะครับ โดยที่เราจะต้องไปที่ธนาคาร แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเราให้ธนาคารไปแก้แก้ไขให้ โดยการจะเปลี่ยนสกุลเงินของของเงินบาทเป็นสกุลเงินของเงินสิงคโปร์นะครับ โดยการขั้นตอนในการติดตามเงินคืนนี่ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ มันจะเสียความรู้สึกตรงที่ว่าเออเงินที่เราโอนไปเราก็โอนปกติโอนผ่านเอ่อโทรศัพท์มือถือ Banking Mobile ผมก็โอนมาเกือบปีแล้วครับ แต่เพิ่งจะเจอปัญหา ก็เลยนำปัญหานี้มาแนะแนว หรือว่ามาเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆเอ่อที่ทำงานในต่างประเทศ เผื่อเจอกับตัวเองก็จะได้รู้ว่าเออต้องทำยังไง เราต้องทำขั้นตอนแบบไหน แล้วก็เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาทำงานในต่างประเทศ ทุกคนแล้วก็คนที่อยู่ทางบ้าน เพราะว่ากว่าจะหาเงินมาได้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคน ที่ทำงานที่ต่างประเทศ สู้ๆนะครับ ขอให้ผ่านโควิดไป ด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ